สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการลายสาระนะฮะ วันนี้เราก็มีพระนะฮะ มาขี้โม้ให้ท่านฟังอีก เช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาดูหลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดเนื้อผงพุทธคุณพุทธคุณพันวาดิ <laughs> พุทธคุณนะ เนื้อผงพุทธคุณอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ องค์นี้นะฮะดูเผินๆนะฮะดูเผินๆเนี่ยเราจะนึกว่าเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์ห้าศูนย์หกใช่ไหมฮะ แต่ที่จริงแล้วนะฮะที่แรกเขี่ยกองมาที่แรก ก็นึกว่าเหมือนกัน <laughs> แต่ทำไมหน้าหลวงพ่อ อ่าทำไมไม่เหมือนวัดปราสาทนะฮะ ก็แต่เนื้อหาทำไมเหมือนวัดปราสาทเนี่ยมันว่าอีกละ นะฮะ ก็เลย ถามนะฮะถามบุคคลที่เชี่ยวชาญผู้นี้เดี๋ยวนี้ ถามคนนู้นบ้างถามคนนี้บ้างหาความรู้เองเพิ่มเติมบ้างนะฮะเขาก็เลย แนะนำมาหรือบอกกล่าวมานะฮะอันนี้เขา ก็เรียกว่า ไม่ใช่วัดปราสาทนะน้อง <laughs> ให้พี่ขอตะว่า <laughs> นะฮะเขาก็ถามขอเราเลยว่า <laughs> ก็ไม่ใช่ของวัดปราสาทนะฮะก็ จากการที่ได้ทราบข้อมูลมานะฮะอันนี้ก็เป็นของวัดใหม่อัมพร นะฮะนี่อันนี้คือของวัดปราสาทนะฮะ วัดปราสาทเนื้อจะหน้าหลวงพ่อจะเป็น อย่างนี้นะที่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ของวัดปราสาทนะฮะแต่ให้ดูข้างหน้าข้างหลังเป็นอันองค์นี้เป็นของ พระสังฆราชนะฮะ ญาณสังวรนะฮะรุ่นร้อยปีนะฮะแต่แต่เอามาให้ดูว่าหน้าของวัดปราสาทเนี่ยก็จะเป็นหน้าหลวงปู่ทวดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ อันนี้นะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่ของวัดปราสาทนะฮะเป็นของสมเด็จญาณนะฮะ สมเด็จญาณคือพระสังฆราชองค์เก่านั่นแหละนะฮะ อ่าโอเคนะฮะ เราก็มาดูองค์ของเราดีกว่านะฮะ อ่า นะฮะองค์ของเรานะฮะเนี่ยจะต่างกันตรงที่หน้าของท่านนะฮะ อ่าจมูกของหลวงปู่ทวดเนี่ยจะดูเป็นใหญ่ๆซะหน่อยนะฮะเป็นดูใหญ่ๆออกมาซะหน่อยแล้วตรงตรงที่หน้าก็ไม่มีขีดนะฮะก็หน้าตาจะต่างกันอยู่ นะฮะ นะฮะ ก็อันนี้สภาพผ่านมือมานะฮะมีการจับจานรูปการคำก็ผ่านมือมาก็มีรอยมีอะไรรอยจับนะฮะก็ถือว่า ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ ส่วนลายนามนะฮะ วัดใหม่อัมพรปีศูนย์ห้าเนี่ยลายนาม เกจิที่ปลุกเสกก็อาทิเช่น หลวงปู่ทิมวัดจ้างให้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หลวงพ่อพุธ ฐานิโยอะไรเงี้ยเยอะแยะนะฮะประมาณ สี่สิบห้าสิบ รูปได้นะฮะก็ถือว่าเป็นพิธีดีแล้วก็เป็นรุ่นที่ดีอีกรุ่นหนึ่งนะมีประสบการณ์ด้วย มีประสบการณ์เยอะด้วยนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้พระที่ ปีพศลึกนะฮะทันหลวงปู่ทิม วัดจ้างให้เสกก็ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ทำนำมาให้ชมให้ดูกัน นะฮะ ก็ โอเคนะครับ ก็มาให้ชมกันคร่าวๆนะฮะไม่อยากทำคลิปยาว <laughs> นะฮะโอเคนะครับ ไม่อยากทำคลิปยาวเดี๋ยวฟังแล้ว <laughs> จะยาวไปเอาไว้ว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ไปเขี่ยกองประคองชีพนะฮะหาพระเครื่อง มาขี้โม้ให้ท่านฟังต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับผม